ที่ปรากฏว่าในวงการตำรวจข้าการนายตำรวจยศสูงๆมีการกล่าวหาใส่ความใส่ร้ายกันไปกันมานะจริงเท็จประการใดก็ไปว่ากัน ไม่ว่าจะเป็นกรณีขนยาไอซ์อย่างเงี้ยใส่ร้ายตำรวจผู้ใหญ่กันไปอีกฝ่ายหนึ่งก็ใส่กลับมาครับว่ารับเงินแก๊งพนันออนไลน์ กรณีชลบุรีครับเก้าอี้นี่เหมือนเก้าอี้ดนตรีอาถรรพ์นะฮะ มีทั้งเป้รักผู้การเท่าไหร่ให้เขียนมาถ้ายังจำกันได้แล้วก็กรณีพูลวิลล่านะครับมีการกล่าวหากันนะครับว่ามีการสับเปลี่ยนผู้ต้องหาตอนนี้ก็ฟ้องร้องกันไปอีลุงตุงนางนะครับแทนที่จะไปจับโจรก็ปรากฏว่าตำรวจมาเล่นไล่จับกันเอง แล้วก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติอย่างมากนะครับที่กรณี เอาตำรวจคอมมานโดอาวุธครบมือนะครับเข้าไปค้นบ้านรองผบ.ตร.ที่อยู่ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลครับอยู่สโมสรตำรวจนะทุกคนรู้หมดนะครับว่าบ้านหลังไหนตำรวจคนไหนอยู่แต่ปรากฏว่าผบ.ตร.ไม่รู้อดีตผบ.ตร.แล้วสิไม่รู้นะครับผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์ก็บอกไม่รู้ แต่เอาอาวุธครบมือไปค้น แต่ในขณะของบ้านผู้มีอิทธิพลในจังหวัดนครปฐมปรากฏว่าตำรวจระดับผู้การตำรวจชั้นยศสูงๆไปกุมเป้าร้องเพลง Happy Birthday คือภาพแบบนี้มันสะท้อนถึงความผิดปกติที่มันต้องใช้คำที่แรงกว่าคำว่าสังคายนาด้วยซ้ำนะครับแต่ท่านนายกก็ยังบอกว่าหลีกเลี่ยงก่อนให้แก้ไปทีละเรื่องแต่มันหลายเรื่องแน่ๆนะครับ คือณวันนี้ผมว่าประชาชนก็หน่ายใจครับท่านประธานครับที่อาชญากรรมสำคัญที่ประชาชนได้รับผลกระทบในวงกว้างไม่ว่าจะเป็นการพนันออนไลน์ยาเสพติดการค้ามนุษย์แรงงานข้ามชาติและเรื่องที่อำมหิตที่สุดคือแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกเงินผู้สูงอายุที่เขาเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตไปหมดเนื้อหมดตัวยามบั้นปลาย และเรื่องส่วยครับ3ส่วย ที่รุนแรงมากๆก็คือส่วยรถบรรทุกนี่ 20,000 กว่าล้าน ส่วยทั้งเรื่องในเรื่องของสถานบันเทิงอันนี้ก็หนักเอาการและก็เรื่องน้ำมันเถื่อนอันนี้ก็น่าสนใจที่สมุทรปราการก็กำลัง สืบสาวราวเรื่องนี้กันอยู่ ถ้าปรากฏว่าทั้งหมดนะครับ อาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเหล่านี้ มีตำรวจ บางนายบางกลุ่มเข้าไปเกี่ยวข้องและไม่ควรจะใช้คำว่าตำรวจด้วยซ้ำครับเพราะพฤติกรรมหลายอย่างเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรมีการตั้งเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเป็นขั้วนะครับทำเอาเรื่องของการตั้งด่านบอลวิ่งต่างๆกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยในปัจจุบัน ท่านประธานที่เคารพครับณวันนี้นะครับ ถ้าท่านประธานไปที่ไหนนะครับ แล้วปรากฏว่าท่านประธานเนี่ยถูกตำรวจรีดไถโดยตรงเนี่ย ผมถือว่าท่านประธานโชคดีครับ เพราะแสดงว่าตำรวจยังอยู่ที่จุดยอดบนสุดของห่วงโซ่อาหารครับ แต่ถ้าเกิดปรากฏว่าเวลาตำรวจจะไถท่านประธานแล้วให้เบอร์เบอร์หนึ่งกับท่านประธานมา แล้วปรากฏว่าเบอร์เบอร์นั้นเป็นเบอร์ของคนใกล้ชิดของผู้มีอิทธิพลในพื้นที่แสดงว่าวันนี้ตำรวจตกอยู่ในสถานะลูกกระจอกของผู้มีอิทธิพลหรือมาเฟียท่านนั้นแล้ว และถ้าเกิดมาเฟียคนนั้นเกิดไม่ใช่ชื่อเป็นคนไทยอีกก็แสดงว่าแม้แต่เจ้าพ่อไทยก็สิโรราบให้กับมาเฟียข้ามชาติและก็พวกทุนสีเทาจากต่างประเทศไปที่เรียบร้อยแล้วณวันนี้ครับผู้มีอิทธิพลนะครับได้แปลงเปลี่ยนสภาพกลายเป็นสปอนเซอร์ให้ กับตำรวจระดับบังคับบัญชา สุดท้ายพอเป็นสปอนเซอร์ให้ไปซื้อขายตำแหน่งเลี้ยงดูปูเสือก็ได้ตำรวจคนนั้นมาเป็นลูกน้อง ไอ้คำว่าปราบปรามครับท่านประธานครับผมคิดว่าท่านนายกนะครับอย่าใช้คำนี้ให้บ่อยนักนะ อย่าเรียกว่าจะต้องมาตั้งทำแบ็คล็อกแบ็คลิสต์ครับเพราะการทำแบ็คลิสต์ดูเหมือนขึงขังแต่ผมยืนยันว่าไม่ใช่การแก้ปัญหาแต่เป็นการเรียกให้เจ้าพ่อนายพลเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลทั้งหลายเข้ามาสิโรราบและเป็นการเชื่อมให้ผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่นเข้ามาที่อำนาจส่วนกลางแล้วทีนี้ตำรวจดีๆที่เป็นระดับผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับการตำรวจจังหวัดต่างๆนะครับผู้การจังหวัดต่างๆผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคต่างๆที่เคยเอาอยู่จะเอาไม่อยู่ครับเพราะเจ้าพ่อเหล่านี้เชื่อมกับอำนาจส่วนกลางได้แล้ว และจะได้อานัตสำคัญที่มาอวดเบ่งในพื้นที่และสยายปีกยิ่งกว่าเดิม และสุดท้ายครับก็ใช้ตำรวจที่เป็นลูกกระจอกเหล่านั้นไปจับเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งครับและแบ็คลิสต์จะเต็มไปด้วยเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งเจ้าพ่อตัวจริง และสุดท้ายพอเจ้าพ่อที่เป็นคู่แข่งขันถูกเคลียร์ถูกล้างบางจังหวัดนั้นจะถูกครอบงำโดยเจ้าพ่อคนนั้นและตำรวจที่เป็นลูกสมุน ดังนั้นการแก้ไขปัญหานี้ครับผมคิดว่าการปฏิรูปตำรวจก็หลายท่านพูดไปแล้ว แต่เสรีภาพของสื่อมวลชนก็ต้องแก้ กฎหมายที่ตำรวจบางนายเอามาใช้รีดไถเอื้อประโยชน์ให้นายทุนผูกขาดก็ต้องแก้โทษที่ไม่สมสัดส่วนก็ต้องทบทวนการกระจายอำนาจก็ต้องทำความโปร่งใสและการเปิดเผยข้อมูลการปกป้องผู้ให้เบาะแสการทุจริตก็ต้องจริงจังถึงจะจัดการได้ ในท้ายที่สุดครับผมคิดอย่างนี้ครับถ้าการปราบปรามมันสำเร็จและมันแก้ปัญหาได้ คนที่มีอำนาจเป็นรัฐาธิปัตย์มีมาตรา 44 มันต้องแก้ได้แล้วครับท่านประธานแต่ที่ผ่านมา 9 ปีครับกับคนที่มีมาตรา 44 ยาบ้าเราก็เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าเม็ดละ 5 บาท พนันออนไลน์ก็เต็มไปหมดแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็โทรหลอกประชาชนไม่เว้นแต่ละวันเพื่อนสมาชิกวันนี้ถ้านั่งถามว่าใครโดนบ้างก็ยกมือกันหน้าสลอนเต็มไปหมดผมคิดว่า อยากให้รัฐบาลให้ความสนใจมากกว่านี้และผมมั่นใจครับว่ารายงานที่จะส่งให้รัฐบาลอย่างเดียวไม่พอผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนสมาชิกจะเห็นด้วย กับการที่คณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐและการปฏิรูปประเทศจะเข้ามาจัดการกับปัญหานี้ด้วยครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ต่อไปขอเชิญคุณศศินันท์ธรรมนิตินันท์และก็ท่านต่อไปครับ